ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทรงทราบฝ่าละอองพระบาท ในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ใต้ฝ่าละอองพระบาท เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ มาพระราชทานปริญญาบัตร แก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากคณะต่างๆเมื่อวานนี้ กับทั้งเมื่อเช้านี้ และเสด็จพระราชดำเนินมาพระราชทานปริญญาบัตรอีกวาระหนึ่ง ในบ่ายวันนี้ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่ง ข้าพระพุทธเจ้า ในนามของ Chulalongkorn University รู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นเกล้าล้นกระหม่อมหาที่สุดมิได้ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลอุดมฤกษ์แล้ว ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานกราบบังคมทูลเชิญ ใต้ฝ่าละอองพระบาท พระราชทานปริญญาบัตร แก่ผู้สำเร็จการศึกษา ตามที่คณบดีแต่ละคณะ จะได้กราบบังคมทูลต่อไป และขอรับพระราชทานพระราโชวาท เพื่อเป็นสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล แก่บัณฑิต Chulalongkorn University สืบไปด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทรงทราบฝ่าละอองพระบาท พยาบาลศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต นายชวริตเงินไทยสงฆ์ นางสาวเทศเชวาวาอู นางสาวพัชรีนุ่มแสง นางมาร์กาเรตตาเตลิ นางสาวอุราพรเชยการ พยาบาลศาสตร์มหาบัณฑิต นางสาวกมลวรรณเปลี่ยนศรี นางสาวกิจพันธ์ปินชัย นายเกียรติศักดิ์ไร่หินถ่วง นาวาอากาศตรีหญิงจารุนนท์ศรียศพงศ์ นายจิรพงศ์ศรีเทพ นางสาวจิรารัตน์ขันติยบุตร นางสาวชนกนันท์คันธยัน ร้อยตำรวจเอกหญิงชมพูนุชชัยยะ นางสาวชาลินีปุรินทะ ณัฐพงษ์จันมาลา พันตำรวจโทหญิงนิรินยาปิยะพีรการ นางสาวธัญรักษ์ตาทอง นางสาวทานทิพย์สุภาทิต นายนครินทร์เชื่อนิด นางสาวนิพาพรเที่ยงหนู นางสาวปณิตาจันทรา นางสาวประวีณาสิทธิเทศ นางสาวปริชัดอยู่คง ร้อยตำรวจเอกหญิงปริญญาดาเปการี นายปริญญายอดอาสา นางปรียาพรหงพิมาศมน นางสาวพกายรัตน์สหเจริญชัย นางสาวพนิตาตึกหิน นางสาวพรธิราบุญชวี นายพรประเสริฐแก้วคำ นางสาวพันพนิตาอินทชิต นายพิพัฒนานนทารี นายภัทรบดินทร์โรจนวิสิทธิ์ฤชา นายพินโยเจริญสุข นาวาตรีหญิงภูสิตาสินประสิทธิ์ นางสาวยศวดียินดี นางสาวสรันพรศรีใจอิน นายสราวุธปลอดฤทธิ์ นางสาวสศิวิมลลิ้มวัฒนะ นาวาอากาศตรีหญิงสิรินากมลธลาภิเษก นางสาวสาธิตาวัชรดิลก นางสาวสุภาวดีแก้วศิลป์ นางสาวโสวรรณตรีคูณสถิต นางสาวอดิสาพานิช นายอธิพงษ์มุนีโน นางสาวอนงนาถคุณประสาท นายอริสมันสิริลาภ นางสาวอรุณศรีสารทิมา ว่าที่ร้อยตำรวจโทหญิงอิสริยาทับทิม นางสาวอุทุมพรสิริงาม นางสาวอุมาพรโกปิยะนันท์ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทรงทราบฝ่าละอองพระบาท ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานพระราชวโรกาสนำบัณฑิตผู้ได้รับพระราชทานปริญญาบัตรในวันนี้กล่าวคำปฏิญญา ข้าพเจ้า นายวิศรุต ประวัติวัชรา ผู้เป็นบัณฑิต Chulalongkorn University ขอให้คำสัตย์ปฏิญาณ ต่อพระพักตร์ผู้แทนพระนฤบาลสยามินทร์ และท่านผู้มีเกียรติทั้งสิ้นณที่นี้ ว่าจะมีใจมุ่งผดุงชาติ และพระศาสนาอันสูงส่ง อีกองค์พระมหากษัตริย์ เพื่อความวัฒนาสถาพร แห่งประชานิกรชาติไทย จะรักษาไว้ซึ่งความสามัคคี ให้มีในหมู่คณะและสังคม อบรมใจให้มั่นคง ดำรงอยู่ในคุณธรรม ใช้ความรู้นำให้เกิดประโยชน์ ยังความรุ่งโรจน์ไพศาล มากประมาณคุณค่า แก่ประชาชาวไทย ให้สมกับที่ได้เรียนมา จาก Chulalongkorn University อันทรงไว้ซึ่งเกียรติศักดิ์ จะขอรักษาความเป็นบัณฑิต อันทรงศักดิ์และสิทธิ์แห่งปริญญา และชูเชิดชื่อจุฬานี้ไว้ ให้คงอยู่ตลอดไปชั่วดินฟ้า ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ข้าพเจ้ามาปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตร Chulalongkorn University ประจำปีการศึกษา 2566 ขอแสดงความยินดีชื่นชมต่อบัณฑิตผู้สำเร็จการศึกษา และผู้ทรงคุณวุฒิที่มหาวิทยาลัยยกย่องให้ปริญญากิตติมศักดิ์ การพัฒนาเป็นเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งของสังคมและบ้านเมือง เป็นที่เข้าใจกันอย่างซึมซาบว่าคือการทำให้เจริญก้าวหน้า ต่อมาเห็นว่าการพัฒนาต้องสามารถอนุรักษ์บำรุงให้คงพัฒนาได้ต่อเนื่องยาวนาน จึงได้เกิดเป็นการพัฒนาอย่างยั่งยืนที่ใช้กันมากในปัจจุบัน ในการพัฒนาอย่างยั่งยืน การศึกษาวิชาการต่างๆ เป็นปัจจัยสำคัญอย่างยิ่ง การใช้วิชาการพัฒนาให้ยั่งยืนได้มีข้อน่าพิจารณาอยู่2ประการ ประการแรกคือต้องอย่างอยู่ในความรู้ที่ถูกต้องและรู้กว้าง ที่ต้องรู้ถูกต้องนั้นก็เพื่อไม่ให้พัฒนาผิดพลาด ที่ต้องรู้กว้างนั้น เพราะการพัฒนาบ้านเมืองมี หลายด้าน จึงได้มีวิชาการหลากหลายด้านเพื่อใช้ร่วมกันพัฒนา การจะถือวิชาเป็นใหญ่แต่ส่วนเดียวไปพัฒนา หรือจะพัฒนาแต่ด้านเดียว ไม่พัฒนาด้านอื่นๆ ไม่อาจเรียกว่าใช้วิชาการพัฒนาอย่างยั่งยืนได้ เพราะจะเกิดขัดแย้งมากกว่าจะเกิดผลสัมฤทธิ์ ประการที่สองต้องยืนอยู่บนความถูกควรตามเหตุผลเหมาะแก่สถานการณ์ เพราะการพัฒนาย่อมเปลี่ยนแปลงไปตามความจำเป็นและสภาวะการ วิชาการต่างๆปรับปรุงเพิ่มพูนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด ความยั่งยืนจึงไม่ได้เกิดเพราะการหยุดยืนหรือการมุ่งแต่จะอนุรักษ์จนเปลี่ยนแปลงไม่ได้ การนำวิชาการที่ไตร่ตรองอย่างรอบคอบโดยประการทั้งสองนี้ไปพัฒนา จึงจะเรียกได้ว่าเป็นการพัฒนาอย่างยั่งยืนอย่างแท้จริง ในพระปรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขออำนวยพรให้บัณฑิตทั้งหลาย มีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็ง นำความรู้ที่ได้ศึกษาไปพัฒนาตนเองในทางที่ถูกที่ควร และใช้ความรู้สาขาต่างๆ ประสานประโยชน์เกื้อกูลพัฒนาบ้านเมืองทุกๆด้าน ให้เจริญก้าวหน้ายั่งยืนสืบไป และขอให้ท่านทั้งหลายผู้มาประชุมกันณที่นี้มีความสุขความเจริญจงทั่วกัน
ข้า วรพุทธเจ้า เอามโนและศิรกราน นบพระภูมิบาลบุญญาดิเรก เอกบรมจักริน พระสยามินทร์พระยศยิ่งยง เย็นศิราเพราะพระบริบาล ผล พระคุณทรักษา ปวงประชาเป็นสุขสารขอ บันดาลถ้าประสงค์ใด จงสฤษ ดัง หวังวรหฤทัยดูจะถวายชัย ชัยโย
พระยอดเอ๋ยพระยอด ฟ้า พระบุญญาธิการ ไกร ถ้าปกป้อง ประคองไทย ประดุจ เทพ บิดาถนอม ผดุง ลูก พเดิมรัก มิพัก ให้ กายใจ ตรอมอยู่ไกล ไกล พระสู้ ยอม เสด็จ ดับ ลำเค็ญ ไทย ข้าพระบาท บัณฑิต Chulalongkornมหาวิทยาลัย ทิวานี ทั้งกายใจ ปลื้มประนด พระบทเสีย พระเดชพระคุณ พระกรุณา คือปายกา ธิราชบดี พระหฤทัยพระจักรี คือสุข ทุกข์ ของประชา อันใด เล่า จะนำชาติ ชนฉลาด เท่าการศึกษา แต่ละพระองค์ ทรงนำพา พระศก ไทยให้เล่าเรียน ข้าพระบาท บัณฑิตจุฬา ทวนหน้า จำนงจำเนียน ถวายชีพ เพื่อภาคเพียร เทิดพระเกียรติ จุฬาลงกรณ์ ขอคุณ พระรัตนตรัย เทพไทย ฤทธิ์กำธร พิทักษ์พระราชวงศ์อมร มหาจักรีนิรันดร์ เทิน
น้ำใจน้องพี่สีชมพู ทุกคนไม่รู้ลืมบูชา พระคุณของแหล่งเรียนม จุฬาลงกรณ์ ขอทูลขอเถิดพระน้องไทย พระคุณแนบไว้นิรันดร ขอองค์พระเอื้อ นิสิตพร้อมหน้า สัญญา ประกอบ ความดีทุกอย่างตาม ประเกียรติเกริกไกร ขอตาพระเกี้ยวยังยืนยง นิสิตประสงค์เป็นธงชัย ถาวรยศอยู่คู่ไทย เชิดชัย ชโย นิสิตพร้อมหน้า สัญญา ประกอบ ความดีทุกอย่างตาม ประเกียรติเกริกไกร ขอตาพระเกี้ยวยังยืนยง นิสิตประสงค์เป็นธงชัย ถาวรยศอยู่คู่ไทย เชิดชัย
บัดนี้พิธีถวาย